เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ ใครอยากได้รถสวยๆคุณภาพดีเกรด A ดูคันนี้ให้จบคลิป โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบ Jazz อยู่แล้ว วันนี้จ๊ะจ๋าก็เลย เอามาเสิร์ฟให้หนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว S นะคะ ปี สองพันสิบเก้า และที่สำคัญนะคะ รถใช้งานมือเดียว และไปกว่านั้นนะคะ ไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน กิโล ถือว่าหายากแล้วนะคะสำหรับ Honda Jazz Rare Item และได้เป็นรถเดิมๆเกรด A ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ แกบด้านข้างสวยเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะล้อแม็กนะคะสีทองสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้ากันศาสตร์มีให้ครบนะคะ ใครที่เงินเดือน หมื่นหกพัน นะคะ บอกเลยว่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำตัว S นะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะผ้าและเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะคะ เกียร์ช่วงล่างเครื่องยนต์ทำงานได้ปกตินะคะท่านผู้ชม ใครอยากได้รถสวยๆที่ทางเราคัดมาให้ไม่ต้องกังวลภายหลังนะคะ เราไม่ย้อมแมวหายแน่นอนนะคะ รถทุกคันอยู่ในสภาพโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีแกะไม่มีถอด นะคะแผ่นเพจอยู่จุดเดิม ลูกค้าสามารถตรวจสอบ story นะคะได้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอามาเสิร์ฟเอามาให้ชมแบบรีวิวแบบ real ๆแบบนี้เลยนะคะ เรามีการตรวจสอบ inspector ให้ลูกค้าอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ ลูกค้าก็จะสามารถดูได้เลยว่ารถคันนี้ได้กี่ดาว และชิ้นส่วนแต่ละชิ้นได้ขนาดกี่ดาวนะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยนะคะ คุณลูกค้า ไม่ต้องไปเสียตังค์ใส่เองนะคะแกบข้างนะคะ ไม่มีอ้าไม่มีง้างไม่มีตกนะคะ ไฟท้ายสวยเดิม และตัวแจ๊สนะคะเขามีเอกลักษณ์ประจำตัวอยู่แล้วหนึ่งช่วงล่างดีนะคะ เร็วแรงกว้างนะคะ แถวกลางนั่งสบายไม่อึดอัดไม่แออัด ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะ และที่สำคัญเบาะพับลงเก็บของได้ ถึง สี่สิบห้า องศา นะคะ นี่คือ จุดเด่นนะคะ แล้วก็จุดขายของ Honda Jazz เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะตัวรถสวยเดิมมากๆนะคะ Headroom สวยขาวสะอาดนะคะ และก็ท้ายนะคะรถนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะคะ ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาด เอาตัวรถสวยๆเดิมๆไปไว้ใช้งานนะคะเนี่ยน็อตสภาพเดิมนะคะน็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชมใครที่อยากได้ตัวรถสวยๆเดิมๆทักหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลย เซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะคะท่านผู้ชมล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงครบภาษีพรบพร้อม ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติมและจริงๆ ฟิล์มเพิ่งติดให้หมาดๆเลยนะคะ ฟิล์มติดให้หมาดๆเลยนะคะเพิ่งติดฟิล์มลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ติดฟิล์มเองนะคะเรามีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอย support ลูกค้าทั่วประเทศด้วยนะคะและมีการ warranty หลังการขายว่าก็รับประกันโครงสร้างว่ารถของเราเนี่ยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะและที่สำคัญมีบันทึกนะคะมีปั๊มตานะคะในสัญญาซื้อขายด้วยนะคะถ้ารถไม่เป็นตามเงื่อนไขที่จะกำหนดลูกค้าเอามาคืนได้เลยนะคะเพราะว่าเราเน้นคัดรถเกรดเอ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะพร้อมๆกัน นะคะเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์พร้อมๆกันว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยนะคะจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะท่านผู้ชมไฟหน้ายังใสๆสวยๆอยู่เลยนะ ไฟหน้าใสๆสวยๆค่ะท่านผู้ชมนะคะรวมไปถึงตัวกระจังด้านหน้าโครเมียมนะคะสภาพเดิมสภาพสวยนะคะมาพร้อมกับไฟ daylight นะคะมีเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สวยมากถูกใจวัยรุ่นเลยนะคะฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาทและที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศและหลายคนนะคะกำลังอยากจะซื้อให้คุณลูกอยากให้คุณลูกมีรถยนต์ขับเป็นของตัวเองและวัยรุ่นส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะชอบในส่วนของ Honda Jazz นะคะตอบโจทย์เหมือนที่จ๋าบอกเลยหนึ่งกว้างนะคะห้องผู้โดยสารกว้างก็ไม่แคบด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะและเน้นไปกว่านั้นก็คือเบาะมันพับได้ สี่สิบห้า องศานะคะก็กลายเป็นรถอเนกประสงค์นะคะขนาดเล็กแล้วก็ราคาดีเป็นอีกหนึ่งคันเลยนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าพาไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ ค่ะนะคะมาชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์สี่สูบนะคะท่านคนนะคะแล้วก็ในส่วนของก้านนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะก็อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบมากนะคะเครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรอยหยดน้ำมันเครื่องนะคะน็อตคานด้านหน้าอยู่สภาพเดิมกิ๊บล็อกอยู่ในสภาพตำแหน่งจุดต่างๆนะคะแล้วก็ตัวในส่วนของฝาหม้อน้ำอยู่สภาพเดิมไม่มีโก่งนะคะแบตเตอรี่นะคะสามารถทำงานได้ปกตินะคะเดี๋ยวเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ก่อนส่งมอบและคานแก้มซ้ายแก้มขวานะคะลูกค้าตัวน็อตจะจ่าให้ดูชัดๆเลยนะคะบอกเลยว่าขับเดินทางไกลนะคะสะดวกสบายนะฝาน็อตกระโปรงไม่มีขยับเลยลูกค้า น็อตฝากระโปรงไม่ขยับค่ะนะคะเนี่ยดูดีๆนะคะสภาพรถนี่คือเดิมมากนะคะแจ๊สเนี่ยระดับตำนานแล้วนะคะทุกคนทั้งทนทั้งช่วงล่างแน่นทั้งกว้างทั้งกระทัดรัดทั้งเท่ได้หมดเลยนะคะกลายเป็น rare item ไปแล้วที่เพชรยนต์ก็ยังมีให้ลูกค้าอยู่นะคะคันนี้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะอยากได้รีบคว้าเลยค่ะอยากได้รีบคว้าเลยนะคะเสียงปิดประตูไม่มีตกนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะมีการ clean การ คิว ซี การทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะเพราะว่ารถมีเล่มแล้วเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะเหมือนที่จ๊ะจ๋าบอกถ้าชอบเอารถขับกลับบ้านได้เลยภายในวันสามารถใช้บัตรประชาชนหนึ่งใบออกได้นะคะสำหรับ Honda Jazz ของเรานะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะท่านผู้ชมถ้าสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะนะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะจะได้ทำคลิปรีวิวรถเก๋งสวยๆแบบนี้ให้ดูทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ